อ่าสวัสดีนะครับผมก็ ขอ เก็บเป็น checkpoint เป็นที่ระลึกซะหน่อยนะครับผมกับ ตู้ไม้น้ำที่หวนคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตู้นี้เนี่ยสืบเนื่องมาจากว่ามันเป็นตู้ปลาเปล่าๆนะครับที่เคยผ่านการใช้งานมาแล้วแหละฮะ คราวนี้เนี่ยลูกสาวผมเขา เขาก็ชอบพวกเขาเรียกอะไร figure ป่ะคือพวกตุ๊กตุ่นตุ๊กตาพวกนี้นะฮะก็ไปกดเป็นแบบกาชามา ก็ ก็เอาไว้ อยู่ในตู้ปลานะครับ คราวนี้มันจะสวยมันก็ต้องเปิดไฟใช่ไหมฮะ ก็ ถ้าเปิดไฟให้กับตู้พวก figure พวกนี้มันก็แลดูเหมือนแบบ เปลืองไฟไปสักเล็กน้อยนะครับ ก็ประกอบไปด้วยไปเจอคลิปบางคลิปครับที่เขาจัดตู้ไม้น้ำนะฮะ แล้วเขาก็เอาพวกนี้มาตกแต่งนะผมดูว่าสวยดีนะครับ ก็เลย เป็น win-win ด้วยกันทั้งคู่นะครับผมก็ชอบเลี้ยงพวกเกี่ยวกับเกี่ยวกับเนี่ย ไม้น้ำพวกปลาพวกกุ้งอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เปิดไฟเลี้ยงไม้น้ำไปด้วยนะฮะแล้วก็ได้เอา figure ของลูกสาวนะฮะเขา มาจัดเออมันก็สวยดีนะฮะ ก็ตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ใช้ดินนะครับเพราะว่าผมใช้เป็นกรวด เพราะว่าเคยใช้ดิน แล้วรู้สึกปุ๋ยมันค่อนข้างเยอะมากเลยมันคุมตะไคร่ลำบากนะครับ ผมก็เลยใช้เป็นกรวด สีดำแทนนะฮะ ก็กะเอาไว้ว่าจะเลี้ยงต้นไม้ที่เขา ไม่จำเป็นต้องใช้ดินนะครับ เออไม่จำเป็นต้องใช้คาร์บอนอะไรพวกเนี้ยไอ้นี่เฟิร์นผมไม่แน่ใจเฟิร์นอะไรอะเฟิร์นรากดำหรือเปล่า เฟิร์นธรรมดาหรือเปล่าว่ามันขึ้นอยู่ตาม บ่อ บ่อบัวผมอะนะผมก็เลยลองเอามากดน้ำดูนี่ก็ประมาณ เกือบเกือบเดือนแล้วนะ เขาก็ยังอยู่ได้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าได้ไหมนะคือผมมือใหม่นะครับถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหน มี อะไรแนะนำแนะนำได้เลยครับอันนี้นี่เป็นคลิปหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างอ่ะผมจำไม่ได้ครับมันอยู่ที่บ่อบัวนะ ด้วยความที่กลัวตะไคร่ก็เลยไปแช่ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับ แล้วลืมทิ้งเอาไว้เป็นครึ่งชั่วโมง ตอนเอาออกมาเขาก็ยังได้อยู่อ่ะก็เลยลองเอามาปักดูปรากฏละลายเรียบร้อยนะ ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยให้กุ้งเขากินไปนะ ขอนไม้พวกนี้เป็นขอนไม้เก่าๆเนาะไอ้นี่ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นเหมือนยางไม้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ หรือหรือตะไคร่แต่ไม่น่าใช่ตะไคร่นะผมว่า นะฮะก็ประมาณนี้นะครับสิ่งมีชีวิตก็เป็นพวกกุ้งแคระ กุ้งพวกนี้คืออยู่ตามบ่อบัวนะฮะ เยอะมากเลยอ่ะ ผมก็เลยค่อยๆเอามาลงเพื่อให้เขาช่วยกินตะไคร่นะฮะ แล้วก็จะมีอ่า อะไรนะคะลิน มีปลาอะไรบ้างนะคะ มี green neon ใช่ไหมคะ เนี่ยเป็น green neon สามตัวนะครับ แล้วก็จะมี lamp eye อยู่ข้างหลัง จริงๆมีสามนะ แล้วก็หายตัวปริศนาไปหนึ่งตัว เนี่ยตู้นี้ก็ประมาณเกือบเกือบเดือนนะฮะ โอ้เนี่ยออตโต ออตโตเนี่ย มันกินกระจก กินตะไคร่ที่กระจกดีมากอะ่ะ คือทีแรกนี่กระจกนี่คือมองไม่เห็นนะครับ ตอนนี้ใสปิ๊ง เออ คืออยากเอาไป เลี้ยงในตู้ทะเลจังเลยอะ ให้เขากินตะไคร่ตามกระจกให้ผมอะ มันมีไหมครับ ผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องปลานะ จะมีไหมแบบปลาประเภทเนี้ย แล้วก็เลี้ยงตู้ทะเลได้ด้วยอย่างเงี้ย ให้เขาไปกิน ตะไคร่ที่กระจกนะฮะ คือกระจกเขาก็ยังเหลือตะไคร่เป็นจุดๆนะ แต่ผม happy อ่ะ เพราะว่าผมไม่ต้องขัดตู้ เนาะ ก็คือ คือเขาสามารถคุมไม่ให้มันลามได้ อย่างขอนไม้นี่คือเป็นขอนไม้ที่ ที่มันเคยอยู่ในน้ำในบ่อบัวประมาณครึ่งครึ่งขอนนะฮะ แล้วก็มีตะไคร่เต็มเลย คือตอนนี้นี่กุ้ง กินตะไคร่เรียบกริบ ไม่เหลือเลย นะฮะ ก็ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่มีต้นไม้ ไม้น้ำนะครับ แบ่งๆกันเลี้ยงนะฮะ ก็ รบกวนติดต่อมาได้นะครับ ผมขอเป็นพวกที่มันไม่ต้องใช้ดินไม่ต้องใช้คาร์บอนนะฮะ โตช้าๆหน่อยอย่างเงี้ย น่าจะเป็นอนูเบียสหรือบูเซปไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ยังไงก็เพื่อนๆก็ รบกวนแนะนำผมมาทีนึงนะครับ มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ แนะนำเตือนๆให้ผมด้วยนะครับ อ่า ถ้ายังไงคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย